สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับช่อง MUK Channel อีกแล้วนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการติดบัวนะครับตัวนี้เป็นบัวที่สั่งซื้อมาจาก ร้านค้าออนไลน์นะครับผมก็จะเป็นบัว เป็นโฟมนะครับเพื่อนๆ เอาไว้สำหรับเก็บพื้นด้านล่างแบบนี้นะครับ ตัวของบัวนะครับก็จะเป็นกาวนะครับ เป็นกาว ก็ดูเหมือนจะติด กาวไม่ค่อย จะดีนะครับแต่ผมได้ทดลองติดแล้วนะครับก็ ติดโอเคเลยครับเพื่อนๆเหนียวนะครับแต่เราใช้มือสัมผัสแบบนี้จะดูไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับ แต่พอติดในพื้นที่งานจริงก็เหนียวอยู่นะครับ ก็มีให้เลือกใช้ได้ ทั้งสองด้านนะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะเลือกใช้ด้านนี้ก็ได้นะครับหรือว่าด้านนี้นะครับ แต่ผมเลือกใช้ด้านนี้ขึ้นบนนะครับตัวของบัวจะอยู่ที่5 เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆ แต่ที่เขาขายอยู่ประมาณ 4.8 นะครับ ตัวนี้จะยืดหยุ่นได้นะครับยืดได้นะครับยืดให้ตึงได้นะครับ แต่เวลาเข้ามุมจริงๆนะครับเพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะยืดมากนักนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการติดกันเลยครับไปเลยครับ ความยาวนะครับจะอยู่ที่2 เมตร 30 เซนติเมตรนะครับ เพื่อนๆก็คำนวณเอานะครับว่าห้องของเพื่อนๆความยาวเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่นะครับ การต่อก็คือต่อกันเลยนะครับ พอถึงจุดที่เราต้องการ อาจจะหยุดแล้วนะครับเป็นขอบที่เราต้องพอแล้วก็เราก็ใช้มีดคัตเตอร์ กรีดได้เลยนะครับ มีดคัตเตอร์นะครับ
ในการเข้ามุมนะครับสำหรับมุมโค้งในส่วนที่เป็นเสานะครับเราก็สามารถพับ และก็โค้งหรืองอได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ยุ่งยากครับในส่วนของเหลี่ยมนั้นเราก็ใช้มือกดเข้าไปนะครับให้ติดมากที่สุดนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องดึงแรงนะครับในช่วงนี้นะครับ ถ้าเราดึงหรือยืดไปนะครับ ส่วนที่ติด กับมุมนั้นจะ ดึงออกมานะครับภายหลังนะครับ เมื่อถึงรอยต่อนะครับเพื่อนๆก็สามารถต่อแผ่นต่อไปได้เลยนะครับ ลวดลายนั้นอาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะตัดในส่วนที่ลายที่คล้ายคลึงกันนะครับมาติดก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราติดไม่ตรงนะครับเพื่อนๆเราก็สามารถลอกออกก่อนและติดเข้าไปใหม่ได้นะครับเพื่อนๆ สิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมากนะครับเพื่อนๆก็คือการทำความสะอาดพื้นที่ที่เราจะติดนะครับ ก็คืออย่าให้มีฝุ่นนะครับเพื่อนๆไม่งั้นกาวของเรานั้น จะลอกหลุดได้ง่ายครับผม พื้นที่ห้องที่ผมติดคิ้วบัวในครั้งนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีขนาดอยู่ที่6 คูณ 4 เมตรครับเมื่อรวมความยาวของห้องทั้งหมดก็จะได้ประมาณ20 เมตรครับเพื่อนๆก็ใช้คิ้วบัวหมดไปประมาณ10 ม้วนละครับเพื่อนๆ ราคาคิ้วบัวขนาด 2.3 เมตรนั้นนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ50 บาทครับเพื่อนๆก็สามารถอ้างอิงราคาจากร้านค้า ออนไลน์ได้เลยครับผม
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆการติดแผ่น วอลเปเปอร์ 3D นะครับเป็นคิ้วบัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายหินอ่อนนะครับผม รับชมกันแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง MUK Channel นะครับขอบคุณครับ